วันนี้เชฟบายลูกสาวแม่ยาย เสิร์ฟ
เขาเบื่อ
ข้าวเบอร์
เขาเบอร์แต่อย่าเบอร์ผมไหน
เบื่อหันระเบิดส่วนมากยามใดก็มา
เนาะ
<laughs> ส่วนไปใส่กระไป
บริติเลยเนาะ
เขาสิแก้ข้อไปขาระเบิดพรานหมีเจ้า
คุณอันเอากระดูกหมูให้ลูกสาวแม่ยายหน่อย
เอาแต่กระดูกนะเนื้อไม่ต้องนะคุณอัน
เต่าก็ละคักเนาะ
มีใส่อีกไหม
พูน
ใส่กัน
โอ้โห ควันโทษโทษควันโทษโทษตอนนี้
น้ำเดือด ลูกสาวแม่ยายก็จะใส่กระดูกหมูลงไปแกงให้สุกก่อน เราจะเน้นหมู
สาวภูพานว่านะ ไม่ใช่หรอก แกงผักหวานนะ แกงกระดูกหมู
ว่าสันละ
อ่ะให้ให้หมูสุกก่อน แล้วเราค่อยมาปรุงรสแล้วก็ใส่ไข่มดแดง ผักอีตู่แล้วก็ผักหวานจ้า
บ่เอาเกลือใส่บ่พี่ลิสา
มันโน่บ่
มันคือบ่ถือของอัน หมูพร้อมแล้ว พร้อมที่จะแกงแล้วใช่ไหม หมูสุกแล้วเนาะ
หมูสุกแล้ว ใส่ปลาร้าไปก่อนหนึ่งช้อนหนึ่งจอง
อืมดูจากคนทำก็เป็นตาแซ่บอยู่แล้ว
ล้างแกงหมูผงนัว
ส่วนคุณอันก็ซอยยิกยิก
คุณซอยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวมันเค็ม
ซอยตะไคร้
อ๋อ ซอยตะไคร้โฮจิเคอร์ได้บ้านผมเอิญหัน
โฮจิเคอร์มันคือผิดเหรอโฮจิเคอร์
เออโฮจิเคอร์ ก็โฮจิเคอร์
มันคือผิดเหรอ
ก็เออ คืออย่างว่า คืออย่างสันโฮจิเคอร์
แล้วก็ใส่ไข่มดแดง
พระเอกบอกไข่มดแดง
ว้าวว้าว
อืม ไข่มดแดงเป็นพระเอกของเราในค่ำคืนนี้นะครับผม
อ้าวไม่ใช่ผักหวานเหรอ
บอ <laughs> ผักหวานมันถือ <laughs> อืม
เดี๋ยวให้ไข่มดแดงสุกนิดนึง แล้วก็ใส่ผักหวานลงไป
อืม
ผมว่าหันถ้าผักหวานไอ้ถ้าถ้าไข่มดแดงมันสุกเกินไปน่ะ
ไม่แซ่บเหรอ
มันจะไม่แซ่บ
อาจจะจัดเลย
เอาแบบตุ๊บตับ
ตุบตับเนาะ
ใส่เลยจ้า
ใช่ ไข่มดแดงมันต้องตุ๊บตับ
อันนี้เราก็ไม่ได้เด็ดเลยนะ
ใครเด็ด ผมเด็ดตัวเด็ดเนาะ
ผมนี่แหละเด็ด
เด็กคนนี้ก็ลูกสาวแม่ยาย
สาวภูพานเด็ด
ผมเด็ดสุดแล้วครับ ตอนนี้
ไม่ต้องเถียงกัน เด็ดทุกคน
<laughs>
ต้องเอาให้หมดทุกยอด
อืมสุดยอดครับผม
หม้อก็บักใหญ่เนาะ
สุดยอดจริงๆเผื่อจะเก็บได้
แมนดิผมเก็บอยู่ผมนับได้ว่าผมเก็บอยู่ประมาณไม่กี่ยอดเองนะฮะนี่
แกงกระดูกหมู ใส่ผักหวานป๊าด
วันนี้มีแต่อาหารชั้นสูงนี่นะ
อาหารชั้นสูงจ้า
ไข่มดแดงก็สูงเลยเนาะ
ชั้นต่ำแต่หมูได้
ผักหวานก็สูง
อืม
อาหารชั้นยอดอีก
สุดยอดจริงๆ
คุณอั๋นซอยยิกยิก
ชิมกันนะ
เห็นกล้องมาแล้วครับเห็นกล้องต้องโซ่ก่อน
<laughs> ส่วนคุณแม่นั้นก็กำลังนั่งตะหมอบตอบขาทำอะไรอะ
กินถั่วจ้ะ รักดีอะไร อะไรนะ
ถั่วฝักยาวใช่ไหม
กินไปด้วยร้องไห้ไปด้วยนะครับ
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
มันปวดไหมเนี่ย
แซ่บแล้ว
ใส่น้ำปลานิดนึง
โอ้
อย่าร้องอย่าร้อง <laughs> อย่าร้อง
ทีมงานพร้อมมาก
เอาคุณแมนชิมให้หน่อย
พร้อมที่จะกินข้าวมากค่ะ
อู้เป่าให้เดี๋ยวอีโอ้ยเนาะ
เน่า
โอ้มันคือเอาแล้วบอก
เน่าแล้วจ้ะ มันนัวแล้วนะนี่
คือเสือประแดกหลายแทบบ่
อืมแม่น
ใส่อะไรจ๊ะ
จะจะเข้มป่ะ
ใส่
แม่นโบ เฮาเว้าจาง
จะเข้ม
เจ้าคนบ่ทั่วบ่วะ
จะเข้มกับไส้ จะเข้มคือพอตัวนะ
เนาะ เข้มหรือจาง
จาง
เออก็อยากเข้ม
จางก็ต้องใส่ปลาแดะเพิ่มมาอีก
โอ้อยากเข้มเอาเอาเข้มซะอีก
เออ เอา
อืม
ประเดกมันนัวแล้วนะประเดกมันนัวแล้วนะ
นี้หรือว่าเดะ
เจอเดี๋ยว
เอาเกลือเซอร์หรือว่าน้ำปลา
ห่านห่าน
น้ำปลาจ้ะ ใส่ซ้อน
อืม พอไหมเหมือน
พอพอ
ผมก็น่าจะรอกินนะครับวันนี้ นั่นนี่ละ
เป็นไร
บ่มีลูกบ่มีเมผมก็ อาศัยแอมแปะน้ำเพลินนะครับ
แอมแปะน้ำหมูน้ำปูงค่ะ
อ่ะ คนจ้ะคน
นี่คนนะนั่งอยู่นี่นะ
อื ม
โอ้สีสันน่ากินมากเลย
อุ้ยสวยจังเลยสีเล็บ
บาน
อุ๊ยดูสิมัน
<laughs>
กินนะ น้องไม่ได้เลยนะ
พานนี้ มันเป็นสีลูกแก้วนะสาวภูพันธ์เพิ่งเคยทำ
โอ้สวยมาก
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ดูอย่างอื่นได้ดูเล็บก่อนนะฮะนั่นแหละ
เราน่ะนั่งรอเป็นชั่วโมงเลยนะกว่าจะได้ทำพุน่านอกเรื่องเลยเด้แบบนี้นะ
นอกเรื่อง
อ้าว
ไม่หรอกสีเล็บมันเจิดก่อนนะนะ
หอม
ใช่แล้ว
เอาค่ะเรียบร้อย
ตอนนี้ก็
อือหือ
ทุกคนลุมล้อมกับหม้อแกงหม้อนี้นะครับ
อืม
มันหอมเราก็ต้องรุมล้อมเลยเนาะ
ใช่
แกงเสร็จเรียบร้อยแกงผักหวานใส่
เหลืออะไรทีนี้
กระดูกหมู
แล้วก็
เดืออะไร
ไข่มดแดงของ
อาหารชั้นสูง
แม่คนเดินป่าแล้วก็บะหมี่ซื้อมา ผมหาเองครับ
ผมอุดหนุนเขาเฉย
พอเนาะ
พอเอาขึ้นเลยเอาออกเลย
ปรุงเลยจ้ะโอ๊ยลืมเก็บ
ปรุงแล้วก็เอาออกไกลๆเลยอันนี้นะมันควรนะมันไม่ควรแล้วนะ
คนเราต้องรู้จักปรุงนะ
เป็นมีเอฟเฟกต์ไง
ๆดีเนาะเตานี่ดีดีนี่โอ้ยใจเย็น
เออฮอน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 
ควร
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อย่า
อย่านะอย่าบริกินนะบริกิน
อย่า
โอ้ยเล่นกันจ้อๆเนาะ
นะ
ไม่ ผมนี่อิจฉาเลยนะผม มีแต่คนมีคู่นะผมมาคนเดียวโสด
เล่นกันโจโจ้เลย
ๆอืม
ไป
คนมีไฟ
เสร็จแล้วเหลือแต่
โอ้ยพานหมีมาไม่ทันคนดังเนาะ
แล้วก็รอ
โอ้ใครดังอ่ะ
เอ้าผมอะเนาะ
โอ้โหสุดยอดคนดัง
ผมดังจนชินแล้วนี่
รอคุณแมนซอยยิกยิกเอ้ยไม่ใช่
วางตัวนี้ มา เมนูสุดท้ายครับ ยำปลากระป๋อง ระวังนิดนึงนะครับระวังมือนะครับเนี่ย จะได้กินไหมเนาะอันนี้ กินง่ายหมดเลยเอ้า
ใจเย็นใจเย็น
ความ
ทีมพร้อม
ตัวแตะตัวแตนแต่แท้เอา
อืม
กินแต่มาโทดิน
ใครอยู่นอนผู้เดียว
<laughs> แมนถ้าได้ยินเสียงโต๊ดกับ บัวากันเดี๋ยวเนาะ
บอกนอนผู้เดียวผ่ะนอนนอนเป๋นะมันก็กระจายได้กินนะ
<laughs>
อบเอาอยู่ได้
บ่าวอันกลัวไม่อิ่มก็เลยยำปลากระป๋องเพิ่มนะครับผมแต่ โอ้ลำบากกว่าจะได้กินนี่
อืมงัดแล้วงัดอีก
ยากผมยากผมอีกแล้วนี่ กว่าจะได้ เอา
โอ
เอาก็ไม่บอ้กด้วย
ยนี่ อ่ะ
เอา
ก็นึกว่ากลุ่มเอสหยังเนาะโอ้
เอา
ยังไงเนี่ยยังไง
เพื่อ โอ้มันอยู่ฝั่งพี่ โอ้เบาอ่านบวกอยู่ได้แล้วนี่
ไม่บ่แม่น
เบิ้ง ฮะ มันพี่บอก
มันกำลังจะเรียนวงแก้ว
เอ๊ะ ไม่ได้บอก เอาคัดเอาไหมเอาเอาไม่ไม่หาครับตัวนี้เอาใหม่
มุกมาหาพาเพื่อนเครียด
ไม่หาเอาไหม
อ่ะแม่จังหวะก็กำมอจันละสิกลุ่มงัด
ฮะ หาแล้วเนาะครับผมโอเคครับผม
หาแล้วหามาก
อ่ะยำปลากระป๋องครับผม ใส่ไม้ขีดนะครับแล้วก็
เป็นแนวเริ่มมาคิด
ผัก แล้วก็ หัวซี่เครือ หรือว่าตะไคร้เบาอันใส่มะนาวไหม
ใส่ก็ได้ครับ
ใส่เป็นลูกเหรอ
สองลูกเลยเนาะ
ครับผม กินเด้อเจ้า เฮ็ดไปทุกที่เบาอัน
สมส่งนั่นล่ะ
เฮา
มันมันต้องปาดก่อน
เฮามีเสือก็ได้
โอ้ยพอแล้วพอแล้วอย่าใส่หลายๆมันสิสม
ฮะ
เพราะว่าเฮาส้มอยู่แล้วเฮามีเสือ
อ้าวแพ้พอเนาะ
แม่น
ก็ได้
เฮามาแล้วเฮาก็สมพอแห้งแล้ว
เขาไม่ได้ส้มเรียกว่าส้มเขาเรียกว่ากุย
โอ้ท้องหองทาแล้ว ยามเลยจะได้กินนี่นะ
ตอนนี้ประมาณห้าทุ่มแล้วครับ
ยังไม่ได้กินข้าว
นี่ ข้าแต่ ผักหอมเนาะ
คุณแม่น แกงผักหวานจนเย็นเลยนี่ <laughs> เจ้าเห็นยังอยู่ ซักแน่ให้มันเป็นอัน
จน
บอ
เละ
จนมีเยอะกินข้าวเลยได้ท่ากินฮะ
เอาเรียบร้อยครับ เมนูสุดท้าย ยำเมนยำปลากระป๋อง
ยำเมนูบ่
ยำเมนูปลากระป๋อง
ๆคนละยำอันนั้นนะ
คนเลย
คนละยำแล้วครับ
มาพี่น้องกินข้าวแรกน้ำกันครับผมมื้อนี้จะเป็นเมนู แกงผักหวาน กับ
ปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋องโอเค
อืม
อันนี้สุดจวดนะครับตนแรง
จวด
ห้องน้ำ
ตามอัธยาศัย
<laughs> ไม่ห้องน้ำก็มีนะผมนี่ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ
ใครแต่ของน้ำมีสองห้องเนาะ
อืม
เขาคนละห้องบ่แต่แบบปุดป้าปุดป้าอยู่เนาะ
แม่น
อ่ะเคลียร์พื้นที่นะ รอ
กุ๊กกู เราจะหันหน้าไปทางไหนอ่ะทางนี้เนาะถูกต้อง
ล่างจุ่มน้ำก็ได้ ไม่เป็นหยัง
เห็นไหม อันดียับมาเธอตีแท้เธอกะ เธอกะต่อท้ายพานมีนะแบบ
นั่งกันแล้ว
ไม่เราเรารักกัน
เอ็ดคือนี่นะ
อืม <laughs> เขากินข้าวจ้า
เอาไหมเอาเลย เอาเขาอยู่ใส่เอาเขามาหน่อย
พานหมี ไอ้
เธอ
เฮ็ดกันเจ้าที่นะ
นี่ครับนี่
เออเธอกะเอ็ดนะ
ไอ้เจ้าที่ค่ะเจ้าที่
ต้องให้ผู้อาวุโส
หมดแล้วป้าเขาเท่านี่เนาะ
อาวุโสสุด
เออ
ผมก็ยัง
มาเอาเอาอัน
เอาเลย
หงายทวน
นี้นี่
อันนี้ก็เครื่องไงเนาะตั้งอามาอยู่เด้อ
เอาผลไม้หลากไม้มา
เอาว่าก่อนนะ
เอาผลไม้พร้อม มะม่วง จ้ำเจียว
อืม
ครับมากินข้าวนำกัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลกน้ำกันครับผม
เล่นลงมา
แล่นลงมาเบิด
มาเมื่อวัดบ่
อืม จนเย็นแล้ว
จนมืดแล้วบ่แม่นว่าเย็น
แต่แซ่บใช่ไหม
ได้อยู่
สมกับที่เราคอย
ให้หิวแบบสุดๆนะ
ซื้อเด้อซ้อนเนี่ย
ยังไงอ่ะ
ซื้อไว้แล้วบ่ปะ ของทางของมัน
อ๋อโอเค
ใครมียับเข้ามาก็ได้เคยใหม่ได้ดิเนาะ
อืมเคยไหมเคยไหม
บอกมันหนังเนี้ย อืม อูมามิ
นั่น เจ้ามีแต่เก็บเจ้าบ่แกงเห็นบ่
อืม
<laughs> ของเจ้านั่น
เต็นท์ผมก็ได้กางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้ก็ นอนอยู่ที่ศาลา นะครับผมนี่ ก็ประมาณนี้นะครับผม นอนอยู่ ตรงนี้มีเปลนะผมก็นอนเปลกลางทาร์ปเพราะว่า จะได้ กันลมนะครับผมเนี่ยแต่ถ้าเราเปิดออกลมมันก็แรงอากาศก็เย็นลงเรื่อยๆนะฮะก็เลย อ่า แบบนี้เลยนะฮะ ทำให้มันอบอุ่น นิดนึงนะครับผม ส่วนพี่ๆก็ นอนเต็นท์ โอ้ทางนี้ก็กางเต็นท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ กำลังจะ sleeping แล้วแล้วก็พรุ่งนี้ก็ตื่นมาก็หน้านี้แหละพานหมี
โอ้ตื่นมาแล้วสวยเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่า น้ำไม่อาบหน้าก็ไม่ล้างค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวกลัวไม่สวย <laughs>
ช่วยกันครับผมช่วยกันนะครับผม ทำมาหากินช่วยกันนะ แต่ผมก็ เสร็จละ เสร็จก่อนเพื่อนเลย
คุณแบบสบายมากเลยเนาะพรานหมี
ใช่ครับผม ตัวคนเดียวนอนชิวๆ
เต็นท์ก็เสร็จเลย
กางปุ๊บได้นอนปั๊บ แต่ว่า ถ้าไม่มีต้นไม้หรือไม่มีศาลาเนี่ยแย่เลยนะ ถ้าเป็นผมนะ
ใช่
นอนห่อเลย ห่อเต็นท์ ห่อเปนะ
เออนอนผมบ้านนอนเต็นท์
<laughs> โอ้โห นอนท่าม
เอาไปห่อเลย
นอนท่ามกลาง บรรยากาศที่มีแสงดาวนะครับผม นี่
กลางคืนนี่มองไปไม่ไม่เหมือนวัดเนาะพรานหมีเนาะ
อ่า
เหมือนรีสอร์ทนะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่ โอ้ คิดได้
เหมือนรีสอร์ทเหมือนแบบบ้านในในหุบเขา
เออ น่าจะประมาณนั้นนะผม
ใช่ค่ะในภูเขานะ
นี่ครับผม
ดูไฟเต็มเลยตกแต่ง
ไฟสว่างไสวมากๆเลยนะผม
ถ้ามากลางคืนนี่ไม่ใช่วัดหรอก
อะไรฮะ
ไม่ไม่ไม่เหมือนวัด
อ๋อ ถ้ามองจากข้างล่างขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ใช่ โอเค
เนี่ยต้องไปไหนถึงเหมือนวัด
เจอกันพรุ่งนี้ ฮะ
ต้องไปไหนถึงเหมือนวัด
ก็มันมืดไง
อ๋อ มืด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 หลอนๆนะครับผม
<laughs> มันมืดหลอน
นี่ครับ เราก็จะเคลียร์อุปกรณ์เพื่อว่าไม่ให้น้องหมามันซะนะผม น้องหมาคือเยอะมากๆเลยนะฮะ
เอา เอาไปกินเหรอ
ไม่
<laughs>
มันถังขยะ
เหรอ
อ๋อ
หรือเจ้าสิกินก่อนนอน
ว่าบ่กิน
ไม่
กินแล้ว
อันนี้เด้ ขุนเอาไป
ไปครับผม เก็บอุปกรณ์
ไว้น้ำถังนะ
นี่คือโขดหินเนาะ
นั่นน่ะเอาไว้เลย
นี่เหรอ
แม่นเอาไว้เลย
ค่ำคืนนี้ก็จะมีประมาณนี้นะผม หาผักหวานมาแกง แล้วก็ นั่งเมาส์มอย เอาน้ำโค้ก โอเคครับผม ไป